ครับสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนเนาะลุงป้าอาอาสุภูสุคนมื้อนี้มาพบกับบ่าวอุดรฝั่งลาวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาด้วยเมนูเนาะ ตำหอยแครงใส่ กุ้ง สดิ้ง แล้วก็มีข้าวโพดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็มีผักสลัดคอสแล้วก็มี ถั่วพูอุดรตอนเย็นๆเนาะ อยู่ทางเฮือนทางซานก็มาแซ่บๆกับบ่าวอุดรเด้อ ลุงป้าอาอาสุภูสุคนเนาะ เอามา พี่น้องมา มาแซ่บกันเลย บ่ว่าจะเป็นฝั่ง ไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศนำเนาะ
อืมเบิ่ง อืมนั่งบ่เป็นดอก
เข้ากับ มากับแม่ออกค่ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยนางเออตามาดก็ได้เป็นอย่างไรพี่น้องบ่วาด
มันบ่เห็น
มามามาพี่น้องมา บ่ต้องเว้าหลายยายห้างนะพี่น้องนะ พี่น้องเห็นกุ้งบ่นี่ ตำแนวแซ่บๆสู่พี่น้องกินคือเก่าแหละพี่น้อง มา บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะอยู่ต่างประเทศก็ดีมาแซ่บๆนำบ่าวอุดรเด้อ หอยแครงยั่วๆจ้า ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปตอนนี้มันบ่ขึ้นพี่น้อง ยูมันแน่พี่น้องเอ้ยยูให้มันขึ้นแน่ มาติดตาม ก็ปุ่นอ่ะ
ทำอะไรก็ก็กด
อืม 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 มาได้กินข้าวรองท้องแล้วพี่น้อง นำมันกระปุ่นนี่แหละมา อืม อืม หอยจ้ะหอย สลัดคอสพี่น้อง มองไทยทำกะ มองเก่า ข้าวโพดหวาน อืม ยั่วๆจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตก มันก็ครึ้มอยู่มากมาก สดน้ำผมยัง อืมยั่วๆจ้า อื้อหือ มาพริกเกือบ สี่สิบเม็ด เผ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่มือคือเก่า พี่น้องจ้า พี่น้องมันมีการเบื่อ เผ็ดพี่น้อง กันเผ็ดเลยกินได้บ่หลายบ่เนี่ย บ่ไหวเผ็ด
เพราะว่ายังพี่น้อง เอากุ้งมาแล้วเค็ม บ่กินบ่ได้กินบ่ค่อยได้
เผ็ดพี่น้องเอ้ย
มันจะกระโพด ข้าวโพดหวานหวาน
ทั้งกินทั้งให้พี่น้องเบิ่ง ว้าย เผ็ดพี่น้องเอ้ย
มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
เผ็ดแบบสะใจครับ มันบ่แม่นสะใจแล้วพี่น้อง เผ็ดจนไห้ ปัดแมวค่ำปัดบ่เผ็ด
ยังสิไปหยุดขนาดนี้
เผ็ดอ่ะ
อืม
แซ่บหมดปาก
คันว่าพริกด้วยมีดพี่น้องเอ้ย ทำเพื่อสิกินได้
สี่สิบ ใบเผ็ดจังไหนเนาะข้อยก็กินบ่าวอุดรก็กินเผ็ดบ่ได้บ่ค่อยได้หลาย ตำแบบพอดีพองามนะ พริกสัก เจ็ดเม็ดแปดเม็ดจังซี่ก็ยังโอเคนะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ คำสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ ฝากสุขุสุขคนนั่นแหละ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะเก่าคนใหม่ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด เจ้าก็ยังปากแดงอยู่
เนาะ
มันเผ็ดนะพี่น้อง แต่อันนี้แซ่บ เราจะได้กับขอบคุณหลายๆลุงป้าอาอาสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่ง แต่ก็ ทุกๆคอมเมนต์นะพี่น้อง แล้วก็คนที่ บ่คอมเมนต์หรือว่าเข้าไปเบิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆลุงป้าอาอา สุขุสุขคน มันเผ็ดนะพี่น้อง ได้กะ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อโชคมันร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงสุขูสุขคน บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะต่างประเทศนำก็ได้ก็ได้ เนาะประเทศใดก็แล้วแต่ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวอุดร ให้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนโชคมันร่ำรวย มันมาน มีเงินมีทองหลายๆพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย